สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีจ้าสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนวันนี้บีบอลสีสวยๆมาแบ่งปันครับพี่พี่ค่าจะส่งมีค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายจ้าบอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้าพี่พี่ มาจากแดดเปรี้ยงๆแบบนี้โอ้ร้อนเหงื่อท่วมเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวผมว่ามาแล้วพี่มาแล้วน้องฝนน้องฝนมาแน่นอนแดดขนาดนี้เนาะอ่ะต้นนี้ด่างสวยๆจ้ะหน้าหวานหวาน น้ำเมืองนนท์จ้ากระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่น้ำเมืองนนท์หน้าสวยเนาะ ชมพู หวานเจี๊ยบชมพูหวานเจี๊ยบเลยหน้าสวยๆฟอร์มสวยจ้ะเฟือกโซองเอวสามร้อยหกสิบองศาบิดกันให้ดูแบบนี้เลยหลอดใหม่มาแล้วจ้าพี่ๆหลอดใหม่มาแล้วจ้า น้ำเมืองนนท์เนาะน้ำเมืองนนท์สามร้อย ห้าสิบบาทต้นนี้หน้าสวยมากหน้าสวยมาก อ่า บอนป้ายบอนป้ายพื้นใบเขียวป้ายแดงต้นนี้จ้ะพี่พื้นใบเขียวป้ายแดงป้ายแดง แจ่มๆแบบนี้ชื่อว่าเยี่ยมตะวันจ้าเยี่ยมตะวันกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเนาะสองร้อยบาทจ้ะเยี่ยมตะวัน พื้นใบเขียวป้ายแดงแดงสุดแจ่มเลยจ้ะพี่แดงสุดแจ่มเลยสวยๆเลยเยี่ยมตะวันจ้ะ นี่รูปงามนำเพาะสองร้อยบาทเยี่ยมตะวันกระถาง ห้าจุดห้า เนาะแล้วก็ด้านนี้หน้าหวานๆกันหน่อยอะ นาลีบุรพาครับกระถางหกนิ้วต้นใหญ่ ป้ายชมพูหวานสวยๆจ้ะนาลีบุรพาต้นใหญ่จ้ะพี่นี่ด้านข้าง กระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มแบบนี้จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น อ่ะจริงๆ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่เดี๋ยวจะตกใจกับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดไปจ้ะนาลีบุรพาเนาะต้นใหญ่หน้าสวยหวานแบบนี้ กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้สายพระเนตรจ้ะเริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วนะจ๊ะสายพระเนตรเนาะน้องก้อยมาอยู่จะเปิดต้นแม่ให้ดูพี่แดงแป๊ดสวยมากตอนโตจะกัดสีแดงสวยมาก กัดแดงทั้งใบเลยจ้ะสายพระเนตรนะพี่กระถางห้านิ้วจ้ะ นี่สามร้อยบาทครับนี่ฟอร์มใบแข็งๆดกๆเลยจ้ะพี่เม็ดสีเริ่มมาแล้วเริ่มกัดสีสวยๆมาแล้วโตมาสวยแจ่มจึ้งจริงสายพระเนตรเนาะ ฟอร์มนี้เลยจ้ะพี่ฟอร์มนี้เลยสามร้อยบาทสวยๆสามร้อยบาทสวยๆต้นนี้พรหมพิมานครับพี่อันนี้คือผมเลี้ยงฟอร์มกอเนาะ สองต้นในกระถางจากกระถางหกนิ้วสำหรับใครที่ชอบไม้ฟอร์มกอแล้วจะนี่พรหมพิมาน คือคัดแต่หน้าป้ายสวยๆ ป้ายสวยๆด่างสวยๆมาให้เลยแล้วก็เลี้ยงฟอร์มกอนี่พี่สองต้นในกระถางนะปลูกฟอร์มกอกระถางหกนิ้วพรหมพิมาน สองร้อยบาทครับพี่ใครชอบไม้ฟอร์มกอนี้หน้าสวยๆแบบนี้เลยหกนิ้วใบดกๆล้นกระถางหกนิ้วเลยสองร้อยบาทครับพรหมพิมานเนี่ยด้านข้างเลย ป้ายสวยไปดูคัดคัดแต่หน้าป้ายสวยๆแบบนี้มาเลยนี่เห็นไหมนี่ก็ป้ายลึกเลยนี่ก็ป้ายลึกกระถางหกเช่นกันจ้ะกระถางหกสองร้อยบาทนะครับกระถางอ่ากระถางละสองร้อยบาทพรหมพิมาน สองต้นในกระถางเนาะอันนี้คือแบบ เลี้ยงฟอร์มกอแล้วก็ต้นนี้จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวผมไปหยิบ หมุนให้ดูมือผมเอื้อมไม่ถึงนะพี่เนาะ อ่าพรหมพิมานนะครับฟอร์มกอฟอร์มกอเดี๋ยวจ้าต้นละสองร้อยกระถางหกนิ้ว ต้นนี้เรนูเรนูด่างสวยจ้าด่างสวย เรนูนครนี่ทำยากนะจ๊ะพี่ทำให้ด่างเนี่ยทำยาก <laughs> เรนูนครนี่คือถือว่าด่างด่างสวยแล้วเรนูนครถ้าด่างมาขนาดนี้นะพี่ปกติเขาจะกระแอมใส่ขอบใบมานิดนึงเนาะอันนี้คือหน้าสวยเลยตัวนี้กระถาง อ่าหกนิ้วจ้ะหกนิ้วเรนูนครสองร้อยบาทครับ ด่างสวยๆเลยเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆเรนู นครเรนูนครอ่า เพลงของใครนะพี่เดี๋ยวนะผมนึกถึงเพลงอันนี้เลยเรนูนครนั่นแหละ เดี๋ยวมันพูดร้องเป็นเนื้อไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลง <laughs> ของมนแคนไหมเราจะไม่ผิดเรนูนครเออ เรนูนครมันเป็นเพลงท่อนหนึ่งของเนื้ออะไรเนี่ย อุ้ยใบใหม่ใบใหม่นี่เปิดทองมาสวยแจ่มๆเลยจ้าพี่ตอนนี้กระถางหกนิ้วศิลาหุ้มทองหน้าทอง หน้าด่างขาวทองสวยๆจ้าพี่หน้าด่างทองสวยๆ นี่ใบล่างๆด่างขาวเนาะใบนี้ใบใหม่เปิดทองทั้งใบแล้วก็รอดใหม่มาแล้วจ้านี่ ด่างทองมาสวยเลยครับพี่กระถาง อ่าหกนิ้วศิลาหุ้มทองสามร้อยบาทจ้ะหน้านี้สวยๆนี่ฟอร์มใบ ดกๆด้านข้างจ้ะพี่ สวยต้นใหม่เออไม่ใช่ต้นใหม่ใบใหม่ใบใหม่นี่เห็นไหมกำลังกลางกำลังแทงขึ้นมาสวยใบใหม่สวยไม่ใช่ต้นใหม่เออ ใบใหม่สวยจ้าสามร้อยบาทศิลาหุ้มทองหกนิ้วหน้าทองสวยงามอารามแท้เลตะลึงงั้นนะ มาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเปิดเปิดตรงนี้ปึ๊บอ่า ต้นนี้ รัชโลธรจ้ะพี่รัชโลธร สวยๆขอบใบชมพูด่างชมพูเปิดวาวอันนี้อันนี้ออกเหลืองจากใบล่าสุดเนาะออกด่างแบบอม เหลืองๆอ่อนๆรอดใหม่มาแล้วจ้ะพี่พี่กระถางหกนิ้วรัชโลธรรัชโลธรสี่ร้อยบาทครับพี่หน้านี้ด่างสวยๆเลยนี่ใบนี้ก็แจ่ม ใบนี้ก็แจ่มกระดูกชมพูขอบใบชมพูด่างสวยๆแล้วจ้ะรัชโลธรเนาะไม้ใหม่หน้าสวยสี่ร้อยบาทจ้าต้นใหญ่ๆเลยกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่ ไซส์ใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเลยรัชโลธรรัชโลธรต้นนี้ สวยมากสวยมากอ่า อันนี้มณีล้อมเพชรเดี๋ยวผม เอากิ่งมีกิ่งไม้กิ่งไม้มันแทงขึ้นมามณีล้อมเพชรแผงหน้าสวยจ้ะพี่ชมพู ชมพูเหลืองใบใหม่เปิดเหลืองสวยเลยกระถางห้านิ้วจ้ะมณีล้อมเพชรสี่ร้อยห้าสิบครับหน้าสวยแจ่มมากต้นนี้ ใบใหม่เปิดมานี่คือเหลืองทองมาจึ้งเลยจึ้งเลยมณีล้อมเพชรหน้าแผงเนาะแผงสวยซะด้วยเซหันแน่สี่ร้อยห้าสิบจ้าพี่มณีล้อมเพชร หน้าสวยๆแบบนี้นะจ๊ะหน้าสวยแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆแล้วบอกเลย <laughs> คือแบบกว่าจะมาต้องต้องลุ้นนะพี่ไม่ไม่เผือกไปเลยก็เคี้ยวไปเลยนี่หน้าแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆจ้ามาแบบว่าด่างพอดิบพอดีให้แบบนี้เนาะด่างพอดิบพอดีให้แบบนี้ อ่ะต้นนี้ยังไม่ได้อัพเลยพี่หน้าสวยแต่ไม่ได้อัพกระถางกระถางสามกระถางสามเทพสายลุงจ้ะหน้าทอง หน้าทองนี่เทพสายลุงใบใหม่เปิดหน้าทองมาสวยๆเลยทองหน้าด่างทองด่างออกเอ่อออกแดงนะพี่แดงทองเลยเนาะนี่ใบใหม่ใบนี้ใบรองฮับกึ่งกระถางสามจากสองร้อยบาท เทพสายรุ้งจ้ะพี่ว่าจะไปอัพอยู่ไม่ได้อัพเลยอันนี้กระถางสามเนาะ สองร้อยบาทเทพสายรุ้งสวยๆจ้า ด่างแดงทองสวยแจ่มโบะอันนี้ก็มะนีแผงอีกหนึ่งต้นสวยๆแจ่มๆเช่นกันไอ้หน้าหวานเนาะแต่หลอดใหม่ออกมาเหลืองเช่นกันจ้ะพี่ หลอดใหม่ออกมาด่างเหลือง สวยแบบอย่างต้นอ่าเมื่อกี้เลยที่ขึ้นไปก่อนหน้าเนาะนี่สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ มณีล้อมเพชรหน้าแผง ชมพูชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทองมาสวยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้ามณีล้อมเพชร แผงสวยสี่ร้อยห้าสิบจ้ะพี่พี่ สวยมากสวยมาก อ่า ต้นนี้ณเมืองนนท์อันนี้ออกหน้าชมพูอันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้ะพี่ณเมืองนนท์ นี่หน้าชมพูสวยหวานสามร้อยห้าสิบจ้าสามร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วอันนี้ด้านข้างครับพี่ใบล่างด่างฮาร์ปดีจังเลย ใบล่างด่างฮาร์ปดีจังเลย นี่ณเมืองนนท์ หน้าชมพูสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า สามร้อยห้าสิบจ้ะต้นใหญ่ๆเลยต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆแล้วก็ อันนี้ใหญ่ไปแล้วไหมใหญ่ไป อ่ะลูกไม้หน่อยลูกไม้หน่อยแล้วกันครับพี่ลูกไม้เนาะสำหรับใครถ่ายลูกไม้เป็นลูกไม้ผ่านะจ๊ะพี่ลูกไม้ผ่าด่างสวยแบบนี้จ้ะลูกไม้ผ่า กระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้วลูกไม้ผ่าเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ใบนี้ครับอ่ะนี่ลูกไม้ผ่า หน้าสวยๆแบบนี้จ้ะพี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับลูกไม้ผ่า ด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งเลย ด่างเหลืองด่างเหลืองอันนี้ด่างเหลืองวากิวสะดือแดงนะจ๊ะ ใบแข็งก้านแข็งครับพี่ทรงสวยนี่ลูกไม้ผ่า สองร้อยห้าสิบบาทฟอร์มกระถาง ห้านิ้วนะครับผมฟอร์มกระถางห้านิ้วเนาะอ่ะผมปิดก่อนผมไปฝั่งนู้น ผมปิดก่อนจ้ะ อ่ะ ด้านนี้มีนารีอีกหนึ่งต้นนารีบูรพาจ้ะพี่นารีบูรพา หกนิ้วสวยๆเช่นกันยกขึ้นมาให้ดูกันเลยจ้ะ หกนิ้วสวยๆเช่นกันนี่นารีบูรพานะหน้าชมพูสวยมากอีกหนึ่งต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ กระถางหกนิ้วนี่ด้านข้างครับพี่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนารีบูรพา หน้าหวานหวานชมพูชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบจ้ะพี่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ตั้งแม่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนารีบูรพาจ้ะ นี่ เขียวตัดชมพู สวยๆเขียวตัดชมพูสวยๆอ่ะฟอร์มกอกันหน่อยครับพี่ คุณแม่ลูกดก <laughs> คุณแม่ลูกดกไม้ใหม่อ่า เป็นตระกูลบอนกาบชื่อว่าเพชรศรีบูรพาจ้ะพี่ไม้ใหม่ด่างเหลืองเนาะสวยๆแบบนี้ อันนี้คือหน้าต้นแม่นะไปที่ที่มือผมแตะอยู่ คือใบแม่เขาเดี๋ยวผมให้ดูลูกๆนี่ หน่อก็สวยครับพี่นี่หน่อสวยแจ่มว้าวเลยนี่คือหน่อนะจ๊ะ หน่อน้องหน่อน้องด่างขาวมาก่อนครับพี่ด่างขาวมาก่อน โตมาสักพักเปิดด่างเหลืองสวยๆจ้ะ มีต้นนี้ฟอร์มกอเลยสองหน่อ สองหน่อกับแม่อีกหนึ่งครับพี่ สวยๆอ่าสามร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้วนะกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้ว กระถางหก แม่พร้อมหน่อสวยๆเพชรสี บูรพาจ้ะเพชรสีบูรพาสามร้อยห้าสิบ ด่างเหลืองฟอร์มกอสวยสวย นี่ แล้วก็มีตรงนี้ก็ยักษ์ใหญ่เช่นกันอันนี้ก็มีหนึ่งหน่ออันนี้ก็ต้นใหญ่เพชรศรีบุรพาเช่นกันครับพี่กระถางห้านิ้วอันนี้กระถางห้านิ้ว ต้นใหญ่ แล้วก็เออคือหน่อนี่ก็ใหญ่แล้วนี่ต้นหน่อ ด้านริมนี้ เอา <laughs> ดอกมาเฉย เพชรศรีบุรพา อ๋อแต่แต่ดอกไปแล้วครับพี่เกสรไปแล้วเนาะเกสรไปแล้วนี่ ต้นนี้อ่ะสามร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่ นี่ ดอกจะไปแล้วดอกจะไปแล้วแต่ใบใหม่มาแล้วเนาะอันนี้อันนี้ใบหน่อเนี่ยใบที่ผมแตะใบด่างเหลืองนี่ ใบหน่อเขาเพชรศรีบุรพาสามร้อยห้าสิบเช่นกันจ้ะพี่กระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วนี่ด้านข้างจ้ะด้านข้าง ต้นโตโตต้นโตโต ด่างเหลืองสวยจ้ะอันนี้ดอกของต้นแม่เนาะดอกของต้นแม่ สามร้อยห้าสิบจ้า อันนี้มาเดี๋ยวยกให้ดูกันใกล้ๆครับพี่พรหมพิมานเนาะเนี่ยที่ผมปลูกเลี้ยงฟอร์มกอไว้เห็นไหมหน้านี้อย่างเข้มครับพี่ป้าย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบอกเลยเพราะว่าคัดแล้วครับพี่คัดคือหน้าเห็นไหมหน้าป้ายเข้มๆแบบนี้จ้ะ ออกหน้าชมพูชมพู นี่ออกหน้าแบบละอองละอองชมพูแล้วก็ป้ายสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพรหมพิมานเนาะ พรหมพิมานกระถางหก สองฟอร์มกอสองต้นในกระถางสองร้อยบาทครับผม สองร้อยบาทคุ้มๆจุกๆหน้าสวยๆสำหรับใครชอบเลี้ยงไม้ฟอร์มกอเด้อจัดไปจัดไปจ้า ครับสวยๆมาให้นี่แบบนี้เลยครับพี่ ป้ายแจ่มหน้าสวยๆทุกต้นป้ายแจ่มหน้าสวยๆทุกต้นจ้ะ พรหมพิมานฟอร์มกอ ฟอร์มกอ เลือกไม่ได้ให้แม่ค้าเลือกให้ได้จ้ะพี่น้องก้อยเลือกให้รับรองไม่มีผิดหวัง คัดแต่สวยๆให้ไปให้อยู่แล้วจ้ะ ไม่ทำให้เสียชื่อสวนอยู่แล้วครับพี่เนาะไม่ทำให้เสียชื่อสวนสองสามสี่บารมีบอนอยู่แล้วเดี๋ยวขี้เละขี้เหร่เอาไว้นี่ <laughs> คัดแต่ สวยๆไปให้พี่ๆเลี้ยงอยู่แล้วจ้าลูกไม้เมล็ดกันหน่อยต้นนี้ เม็ดแดงสวยหน้าเหลืองทองจ้ะพี่กระถางหกนิ้ว ลูกไม้เพาะเมล็ดนะจ๊ะลูกไม้เพาะเมล็ด ลูกไม้เพาะเมล็ดหน้าสวยๆนี่ ด่างเหลืองเม็ดแดงแบบนี้จ้ะ ลูกไม้เพาะเมล็ด ต้นนี้ห้าร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วหน้าสวยคือเม็ดสีนี่คือมันมันตัดกันดีนะมีเพราะว่าเป็นเม็ดแดงใหญ่เม็ดแดงใหญ่เนาะแล้วก็เข้มมากเข้มมาก เม็ดแดงเข้มมากกระถางหกจ้ะ ล้นล้นครับพี่ลงสิบได้สบาย ลงสิบนี่ยิ่งฟูเลยลงสิบลงสิบห้า ลูกไม้เพาะเมล็ดนะจ๊ะเนี่ยใบนี้ ใบใหม่ล่าสุดครับใบด่างเหลืองนี่ครับพี่ห้าร้อยบาทสวยๆลูกไม้เพาะเมล็ดจ้ะเพาะเมล็ด อันนี้ก็เป็นลูกไม้ผ่าแล้วจ้ะต้นนี้อ่ะต้นนี้ลูกไม้ผ่าครับลูกไม้ผ่า ด่างเหลืองด่างเหลือง เม็ดขาวแดงกระถาง อ่าหกนิ้วครับพี่ด้านข้างจากต้นใหญ่ๆสองร้อยห้าสิบครับลูกไม้ผ่าด่างสวย ด่างเหลืองด่างเหลืองแจ่มๆต้นนี้จ้ะนี่ใบล่าสุด ใบนี้แล้วก็ใบใหม่มาแล้วจ้ะใบใหม่เหมือนจะด่างเหลืองวากิวมาเลยจ้ะ ด่างเหลืองวากิวมาเลยใบใหม่สองร้อยห้าสิบครับพี่พี่กระถางหกนิ้วเนาะสวยๆลูกไม้ผ่านี่ด่างสวยต้นนี้จ้ะ นี่ สวยแหลมสวยแหลมสวยแจ่มจริงๆ อ่า สายปิดครับพี่เดี๋ยว <laughs> เพราะว่าอากาศร้อนอากาศร้อน เดี๋ยวน้องจะน็อกจะคอตกแต่คือถ้าเป็นช่วงเช้าครับพี่ผมก็จะเปิดทิ้งได้เลยเนาะช่วงเช้าช่วงเออหรือว่าช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นช่วงเที่ยงก็ แดดมันร้อนแดดมันร้อน แล้วก็เดี๋ยวพามาดู ตู้ต่อไปจ้าวันนี้เรามีเอาพรหมพิมาน ตรงนี้มีอีกใช่ไหมน้องก้อยมาวางไว้นี่นี่ ให้ดูจ้ะพี่สองต้นในกระถางเนาะป้ายสวยๆฟอร์มกอพรหมพิมานสองร้อยบาท กระถางหกนิ้วจ้าหกนิ้ว พรหมพิมานสองร้อยสวยๆ ต้นนี้จิตอสูรครับเป็นไม้แยกหน่อ ไม้ใหม่เขาจะอ่า มีเดี๋ยวยิ่งเลี้ยงไปมันจะยิ่งออกสีเข้มกว่านี้นะพี่เนาะมันจะเป็น ด้านตรงกลางใบมันจะดำจะดำแบบเข้มมากแล้วก็จะแดงเข้มตัดที่ขอบใบจะกัดแดง กัดแดงเดี๋ยวนะต้นแม่อยู่ไหน อ๋อนี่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 ต้นต้นแม่ต้นจองครับพี่ อันนี้มาวางไว้ว่าจะผ่าเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้หน่ออันนี้ต้นแม่อันนี้คือวางไว้ชิดริมกำแพงนะพี่จะร่มหน่อยถ้าออกแดดจัดเดี๋ยวสีเข้มยิ่งกว่านี้อันนี้คือเห็นไหม จะดำแบบนี้ครับพี่แล้วก็ขอบใบกัดแดงแดงเข้มกว่านี้นะอันนี้คือ น้องโทรมแล้วพี่ยุบลงหัวเนาะโทรมแล้วเนี่ยใบใหม่พี่ดู เห็นไหมมันจะดำแดงดำกลางใบแล้วก็แดงขอบใบเนาะอันนี้แบ่งต้นหน่อจากกิจอสูรชื่อว่ากิจอสูรกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไม้หน่อ กิจอสูรนี่เลย นี่กิจอสูรสามร้อยห้าสิบครับผมไม้แยกหน่อครับพี่ ไม้แยกหน่อ ใครชอบสีดำแดงเนาะใบหอกจะเป็นใบหอกสวยๆกระถาง อ่า หกนิ้วกระถางหกนิ้วไม้หน่อสามร้อยห้าสิบกิจอสูรจ้าไม้แยกหน่อ สวยๆเลยสวยๆเลย ตอนนี้น้ำเมืองนนท์ใหญ่หน้าทองสวยมาเลยจ้ะใบล่าสุดใบนี้จ้า ใบนี้ครับพี่น้ำเมืองนนท์ใหญ่เนาะหน้าชมพู ทองอันนี้ด่างชมพูฮะครึ่งเริ่มเหลืองทองขึ้นมาเรื่อยๆต้นใหญ่ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วใหญ่มาก <laughs> ลงกระถางไปเลยครับพี่สิบห้ายี่สิบเลยอ่ะน้ำเมืองนนท์ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบจ้ะน้ำเมืองนนท์ไซส์ใหญ่นะพี่เนาะ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้ว หกนิ้วนี่คือนี่พี่ดูต้นมิดกระถางแล้วใหญ่มากหน้าสวยด้วย สี่ร้อยห้าสิบจ้าสี่ร้อยห้าสิบณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ อ่าด้านนี้ ด้านนี้ ผมเคยขึ้นต้นแดงๆไปเนาะอันนี้เอาไว้ก่อนนะพี่มันมีคลิปก่อน มหาชัยนะมีใครถ้าย้อนไปดูคลิปก่อนมันจะมีต้นหน้าแดงๆอยู่ สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวอันนี้ผมผมไปเอาออกมาจากไม้ใหญ่มันอยู่ใต้ไม้ใหญ่มันก็จะเลยนั่นหน่อยสีไม่ค่อยอะไรเดี๋ยวรอ รอแดดอีกนิดนึง แล้วก็จะเข้มสวย คืออยากขายแต่ไม้ที่สวยนะพี่ไหนๆก็ซื้อแล้วเนาะไหนๆก็เราก็จะเลี้ยงแล้ว ก็ต้องจัดสวยไปเลยใช่ไหมพี่ เออเราจะซื้ออย่าซื้อแค่ชื่อไม้เราต้องเอาความสวยด้วยเราซื้อเลี้ยงบอนเพื่อความสวย ไม่สวยเอาไว้ก่อนเอาไว้ที่นี่แหละเดี๋ยวผมเลี้ยงให้สวยก่อนแล้วค่อยว่ากัน <laughs> อ่ะต้นนี้ ชื่อว่าบัวหิมะจ้ะใบกลมสวยป้ายชมพูแจ่มแจ่มกระถางห้านิ้วด้านข้างจ้ะนี่ฟอร์มนี้เลยเขาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะจ๊ะพี่ฟอร์มพุ่มใบดกเนาะ ใบดกใบดกใบดกนี่ เป็นไม้สายประกวดได้เช่นกันนะพี่ต้นนี้เนาะเพราะว่านี่เนี่ย ทรงมงทรงใบได้เลยจ้ะพี่บัวสวรรค์สามร้อยบาทครับกระถาง อ่าห้าจุดห้านิ้วกระถางห้าจุดห้านิ้วจ้ะพี่ บัวสวรรค์บัวสวรรค์ สวยมากป้ายทุกใบป้ายทุกใบแหละแล้วก็มีต้นนี้จ้ะ ต้นนี้ก็บัวสวรรค์นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ย แจ่มๆเลยจ้ะพี่สามร้อยบาทครับกระถางห้าจุดห้าเช่นกันกระถางห้าจุดห้านิ้ว นี่ ป้ายแจ่มๆเออใบใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเขามีแต่ส่วนมากจะป้ายขอบใบใช่ไหมอันนี้ป้ายลึกมากลางใบเลยเออ เอาสิเอาสิเชื้อแรงเชื้อแรงจังเลยพี่เชื้อแรง อ่าเชื้อความสวยน้องเขาแรงป้ายขึ้นมากลางใจใบเลยสวยเลยสามร้อยบาทนะครับบัวสวรรค์เนาะบัวสวรรค์ อันนี้ก็พรหมพิมานฟอร์มกอสองร้อยนะครับกระถางหกนิ้วเนาะปลูกเลี้ยงฟอร์มกอ อ่าโชคร่ำซ้ำสายหวานจ้าใครชอบเลี้ยงไม้หน้าหวานแนะนำไม้ต้นนี้อีกต้นนะจ๊ะพี่รูปงามนามเพาะชื่อดีมากคำว่าโชคล่ำซ้ำครับพี่เดี๋ยวเอาโชคเอาลาภเข้าบ้านกันเนาะ นี่โชคล่ำซ้ำหน้า ด่างชมพูสวยๆสองร้อยบาทจ้ะสองร้อยเท่านั้นโชคล่ำซ้ำจัดไปเซกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วโชคล่ำซ้ำสองร้อยจ้ะ ด่างชมพูชมพูแบบนี้จ้ะ ชมพูชมพูสวยๆโชคล่ำซ้ำเนาะสองร้อยกระถาง ห้าจุดห้า ตอนนี้หลวงตาใหญ่ ใหญ่จริงๆต้นเดียวพี่ดูเต็มถาด <laughs> คือไม่มีพื้นที่เผื่อแผ่ใครเลยเนี่ยหลวงตาเมืองครับหลวงตาเมืองเนาะนี่ด่างแดงสวยๆครับพี่วากิววากิวต้นเดียวเต็มถาดกระถางหกนิ้วผมเอียงให้ดูนี่พี่ ไซส์ใหญ่ใหญ่มากใหญ่ถึงใหญ่มากหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองไซส์ใหญ่ครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบครับไซส์ใหญ่จริงๆต้นเดียวพี่ดูมุมดูเต็มถาด คือตอนเนี้ยน่าจะเป็นไม้ที่มีหัวแล้วเพราะว่าไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะมีเนาะ นี่เลยสี่ร้อยห้าสิบจะไปคงๆครับพี่มือ <laughs> มิดฝ่ามือ ใบใหญ่มากหน้าสวยหน้าสวยหลวงตาเมืองจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบเนาะ ต้นเดียวเต็มถาดเต็มคาราเบล เต็มถาดเต็มคาราเบลอะ โอ้ยมันนีล้อมเพชรหน้านี้มันก็จะเก็บไหมเนี่ยผมลองขึ้นก่อนไหมมันเป็นหน้าส้มด้วยพี่ จะเก็บไว้ผ่าไหม นี่ต้นนี้จ้ะ นี่มณีล้อมเพชร แผงนะจ๊ะแผงหน้าส้มนะพี่เนาะด่างส้มฮับครึ่งเลยเนี่ย หน้าส้มนี่ฟอร์มเต็มครับ ฟอร์มเต็มครับพี่พี่เนี่ย มณีล้อมเพชรแผงสวยมากต้นนี้ สวยมากสวยมากไซส์ใหญ่กระถาง ห้านิ้วแต่คือกระถางนี่ กระถางนี่มองข้ามเลยพี่ใหญ่ล้นมากลงกระถางสิบไปเลยหน้าส้ม มณีล้อมเพชร เดี๋ยวนะไม้หัวแล้วโอ้รอดใหม่รอดใหม่เหมือนส้มอะไรจ้ะพี่ รอดใหม่ส้มมาเลยมณีล้อมเพชร อ่ะ ห้าร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาท หน้าส้มเนาะฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งห้าร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ ผมว่าจะได้จะได้เก็บไว้ผ่านะต้นนี้ หน้าสวยอะไม่ได้ถามน้องก้อยเลยขึ้นไปก่อนแล้วกันครับพี่ <laughs> อ่ะถ้าไปก็ไปแล้วถ้าถ้าอยู่ก็น่าจะได้ผ่านจำนวนเพราะว่าหน้าหน้าน้องสวยมากห้าร้อยห้าสิบจ้า คือประเด็นคือหน้าเนี้ยใบล่าสุดใช่ไหมครับพี่ฮาฟครึ่งเนาะหลอดใหม่ผมเห็นมาแล้ว เขียวด้านล่างแล้วก็ส้มด้านบนน่าจะด่างส้มฮับครึ่งอีก แน่นอนดูจากทรงแล้วนะดูจากทรงแล้วครับพี่มณีล้อมเพชร ต้นนี้เนาะ นี่ด้านข้างจ้ะพี่ด้านข้างเนาะด้านข้าง ด้านข้างต้นใหญ่ ต้นใหญ่ต้นใหญ่สวยคือวางต้นนึงก็เต็มถาดเหมือนกันต้นนี้ ใหญ่มากใหญ่มากอนพเก้าฟอร์มกอหน่อยจ้านพเก้าฟอร์มกอไซส์ใหญ่ๆกระถางหกนิ้วอันนี้คือหน้าเหลืองนะจ๊ะ หน้าเหลืองหน้าเหลืองหน้าเหลือง หน้าเหลืองสวยแดดส่องไหม น่าจะแดดส่องกระถางหกอันนี้คือผมปลูกเลี้ยงฟอร์มกอเช่นกันครับพี่ในหน้าแดงเหลือง พื้นใบเขียวนะครับแดงเหลืองเนาะนพเก้าสวยๆแบบนี้ กระถางหกนิ้วจ้ะสองต้นในกระถางครับพี่พี่ มีสองต้นในกระถางนพเก้า เลี้ยงฟอร์มกอสองร้อยบาทครับพี่คุ้มๆต้นนี้นี่มือโอบเลย ต้นใหญ่หน้าสวยไม้ฟอร์มกอจ้ะสองร้อยบาท นพเก้าแล้วก็มีตัวนี้อีกต้นนะจ๊ะ เนี่ย นี่นพเก้าอ่ะยกออกมาก่อน นี่ ฟอร์มกอครับพี่พี่หน้าสวยแบบนี้เลยเมื่อกี้มันอาจจะโดนแดดสะท้อนหน่อยเนาะอันนี้ผมยกออกมาให้ดู ไกลๆสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้วครับพี่นพเก้าสองร้อยบาท จัดไปสุดคุ้มสุดคุ้มคือ มีทั้งออกขาวออกเหลืองออกชมพูนะมีออกแดงเนาะคือ ครบอะต้นกระถางเดียวครบทุกหน้าครับพี่นพเก้า รวบรวมให้สวยๆจ้าสอง ร้อยบาทเท่านั้นอ่ะ ต้นนี้ เดี๋ยวผมขึ้นลูกไม้ก่อนอันนี้อันนี้ประสานกายนะพี่ต้นนี้เนาะประสานกายเดี๋ยวนะเอาขึ้นก่อนแล้วกันเพราะว่าจะขึ้นลูกไม้เมล็ดต้นนี้อ่ะลูกประสานกายครับพี่กระถางห้านิ้วหนุมานประสานกายป้ายสวย ชมพูเขียวตัดกันแจ่มมากจ้ะพี่สามร้อยบาทกระถางห้านิ้วจ้ะ หนุมานประสานกายลิงจักจักรักจริงๆเฮ้ย <laughs> ลิงจักจักน่ารักจริงๆฮันแน่สามร้อยจ้ะ แล้วก็มีต้นนี้ครับพี่นี่ก็แจ่มให้ดูหลอดอ่ะให้ดูหน้าหน้าต้นใหญ่ก่อนนี่ต้นใหญ่ หน้าสวยเขียวชมพูตัดกันแจ่มหนุมานประสานกายนะครับสามร้อยบาท หลอดใหม่ เป็นไงครับพี่หลอดใหม่เนาะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่สวยแจ่มโบ๊ะแน่นอน <laughs> พอมันตัดกันมาขนาดนี้แล้วนี่อ่ะชมพูเขียวมาขนาดนี้สวยแจ่มแหลมแน่นอนนี่ สายใหญ่ผมให้ดูด้านข้างเนาะบางพี่ๆอาจจะเฮ้ยเห็นถ้าถ้าผมส่องกล้องแต่ด้านบนใช่ไหม พี่ๆก็จะไม่เห็นว่าบางทีเฮ้ยไม้มันสูงไหมไม้มันเตี้ยไหมไม้มันใหญ่ไหมเงี้ยผมก็จะพยายามเอียงข้างให้ดูนะครับพี่ๆเนาะนี่ นะจะได้รู้แบบ จะได้กะขนาดถูกเออประมาณนั้นอ่ะ สามร้อยบาทครับพี่หนุมานประสานกายเนาะกระถางห้านิ้ว สวยๆเลยอ่าสองต้นนี้เป็นไม้หน่อนะพี่ๆเนาะเป็นไม้แยกหน่อนะครับ เป็นไม้แยกหน่อ น้องเลยใบใหญ่โตไว้แบบนี้นะครับเอหนุมานประสานกายเนาะสามร้อยบาทอ่ะลูกไม้เมล็ด กระถางหกนิ้วจ้ะ กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วลูกไม้เมล็ด ต้นนี้จ้ะ ห้าร้อยบาทครับพี่ๆหน้าชมพู หวานสวยเลยหน้าชมพูหวานสวยห้าร้อยบาทเม็ดขาวตัดกันจำๆหน้าชมพูเม็ดขาว ตัดกันสวยๆลูกไม้ ลูกไม้เมล็ดนะจ๊ะสวยๆนี่ห้าร้อยบาทครับพี่ อันนี้กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ด้านข้างจ้าด้านข้างจ้า ด้านข้าง แล้วก็มีไม้ ใหม่ต้นนี้ครับพี่เห็นไหมเม็ด เม็ดแดงกระจายแจ่มมากเม็ดเหมือนไก่นะพี่ต้นนี้ชื่อว่านภาพันดาวครับพี่พี่เป็น อ่าพื้นใบออกเขียวเขียวใช่ไหมแล้วก็จะมีด่างขาวอมเหลืองครับพี่เห็นไหมเม็ดแดง ด่างขาวปนเหลืองกระจายกระจายกันอยู่แล้วก็เม็ดแดงกระจายสวยเข้มมากใบใหม่ออกเหลืองมาเลย เหลืองสว่างมาเลยจากใบใหม่ครับพี่กระด่างหกนิ้วอ่าด้านข้างจ้ะพี่นภาพันดาวนภาพันดาวสามร้อยบาทครับพี่ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยไซส์แบบนี้เลยไม้ใหม่ไม้ใหม่สวยๆนภาพันดาว นี่ ผมบอกเลยพี่เอาไปวางตั้งโชว์เบื้องนี่สวยเด่นเลยตัวนี้นภาพันดาวเนาะสามร้อยบาทเพราะว่าผมแบ่งไซส์ใหญ่แบบนี้ให้เลย ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ให้เลยจ้ะพี่นี่สวยๆนภาพันดาวสามร้อยบาทนะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์แบบสงสารคนแพ็ค <laughs> ใหญ่จัดใหญ่จริงเลี้ยงอีกแป๊บนี่ก็ได้ห่อแล้วเนี่ยไซส์ขนาดนี้นะพี่เนาะนภาพันดาวฝากไว้ด้วยจ้ะไม้หน้าสวยๆอ่าสนใจต้นไหนนะครับพี่สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะ สนใจ add ไลน์โทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดแวะผ่านไปผ่านมาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้น้องด้วยเด้อไว้เจอกัน คลิปหน้าบอนสวยๆ บอนอ่าคลิปนี้สนใจต้นไหนก็ทักมานะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า